สวัสดีค่ะ FC พี่กุ้งขาก่อนทำการกดเอาไล่ดูสิวก่อนลูก จะได้แบบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ อันนี้คือสิวติดสารนะลูกนะขึ้นทุกอนูรูขุมขน ถ้าถามพี่กุ้งว่าพี่กุ้งกดได้หมดทั้งทุกเม็ดไหมคะ อันนี้เป็นไปไม่ได้นะลูกนะ คือตอบจริง ๆนะคะ เพราะพี่กุ้งเป็นคนตรงแล้วก็พูดจริงนะลูกนะ แต่จะได้มากได้น้อยอยู่ที่ผิวและสิวที่เป็นมานะลูกนะEP 2นะลูกนะ เจ็บหน่อยนะลูก ตรงจุดนี้นะ อดทนนิดนึงนะคะ คนดี แต่พี่กุ้งจะไปไวๆให้ค่ะลูก เงยหน้านะลูกนะ คลิปนี้พี่กุ้งตั้งใจทำให้มากๆเลยนะลูก ใครที่ดูอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่กุ้งหน่อยนะคะ ที่ YouTube ของเรานะคะ YouTube จะเป็นคลิปใหม่นะคะ เป็นพี่กุ้งกดสิวกดเองทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ลงเองนะคะ ไม่มีคลิปซ้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็เพจหลักของเราด้วยนะคะ เพจพี่กุ้งกดสิวจะเป็นคลิปใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคลิปที่ทุกคนติดตามนะคะ คลิปใหม่เองนะคะ พี่กุ้งลงเอง
พี่กุ้ง
ทั้งหมด
ถ้าหันหน้าน้องมาทางนี้หน่อยได้ไหม
ได้ลูกอ่ะเงยหน้าเงยหน้านะลูกนะ อันนี้สิวติดสารเม็ดมันจะเล็กนะคะ มันจะเป็นพืชๆทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าน้องอ่ะให้พี่กุ้งกดได้มากน้อยแค่ไหนคำว่าทำไมถึงเป็นน้องคะลูก เพราะว่าการกดของเรานะลูกนะ มันจะมีความสัมพันธ์กับลูกค้าตรงที่ว่าลูกค้าจะต้องไม่เกรงนะคะ ให้พี่กุ้งกดได้ไวออกหมด ก็หมดนะลูกนะ
เป็นเม็ดเล็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะเม็ดเล็กๆ เม็ดเล็กๆลูกแต่ไม่ใช่เสี้ยนนะลูกนะ มันจะมีหลายคนจะบอกว่าพี่กุ้งหนูมีปัญหา เสี้ยนนะคะ มันไม่ใช่เสี้ยนลูกหนูต้องดูให้เป็นนะลูกนะ ว่าเสี้ยนกับสิวอุดตันมันต่างกันยังไง เสี้ยนมันจะเป็นแห้งๆนะคะ เป็นขนขึ้นมา แต่ถ้าอุดตันนะลูกเวลาหนูกรีดผิวลูบๆมันจะเป็นก้อนไขมันขาวๆสะกิดอยู่ใต้ผิว ไหวไหมลูกอ่ะเงยหน้าไว้นะลูกนะ เจ็บหน่อยนะลูกนะ เงยหน้านะลูก ตกใจ สิวพุ่ง สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญต้องระวังก็คือเวลาที่สิวพุ่งเนี่ยนะลูก เราก็จะต้องมี ต้องมีนะคะ แว่นตาหรือว่าหน้ากากข้อไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ สิวพุ่งใส่เรา เก่งมากเลยลูก อักเสบไว้ก่อนนะคะ เงยหน้านะลูกนะ ถ้าถามพี่กุ้งว่าสิวแบบนี้กดออกแล้วหมดไหมคะพี่กุ้ง พวกนี้ถ้าเป็นหัวนะลูกเรากดออกหมดนะ แต่ถ้าเราไม่กดเนี่ยลูกเห็นนะ แต่ถ้าเราไม่กดนะลูกนะ มันก็ไม่หายอ่ะ มันก็จะฝังอยู่อย่างนี้แหละ แต่ถ้าถามว่าเวลาหัวมันออกแล้วมันขึ้นอีกได้ไหมคะพี่กุ้ง ขึ้นได้นะลูก ทำไมถึงบอกว่าขึ้นได้นะคะ มันขึ้นอยู่ที่อะไรคะ ขึ้นอยู่ที่การดูแลของเรานะลูกนะ ถ้าหนูดูแลเป็นนะคะ อันเนี้ยก็คือแนะนำเลยนะคะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดผิว ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ควบคุมสิวไม่ให้เกิดขึ้นใหม่นะลูกนะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะลูกสำหรับลูกค้าที่เป็นสิว บางคนคือเป็นสิวถามว่า หนูล้างหน้า พุ่งเลย หนูล้างหน้าสะอาดนะพี่กุ้ง แต่คือในเมื่อเป็นแล้วลูก ถ้าล้างสะอาดแค่ไหนเป็นแล้วนะคะ มันก็ต้องรอกดออกก่อน แต่ถ้าทีเนี้ยพอเราออกแล้วนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดใหม่นะลูกนะ มันก็จะลดการเกิดสิวได้อย่างดีมากๆเช่นกัน ทีเนี้ยเวลาผิวหลังจากการกดสิวออกเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> พุ่งดีมากเลยใช่ไหมพี่วิ นี่ลูกนะ ในหน้านิดนึงนะลูกเนี่ย เวลานะคะ เราเป็นแล้วลูก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่กุ้งย้ำมักสม่ำเสมอ แล้วก็ย้ำตลอดนะคะ แทบทุกคลิปเลยคือการดูแลผิวหลังจากการกดสิวนะคะ พี่กุ้งแนะนำเลยนะคะ ถ้าเป็นผิวแบบนี้นะลูกนะ เป็นสิวแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือละลายหัวสิวนะลูก ใช้คู่กับมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวตัวสีเขียวๆลูกพอกคู่กันนะคะ จะทำให้หัวสิวเปิดแล้วก็กดได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญถ้าผิวแบบนี้หนูมาแบบนี้นะลูกจะไม่ทิ้งรอยนะคะ จะไม่ทิ้งรอย แต่ถ้านะคะ หลังกดอักเสบได้ไหม อักเสบได้ หนูฟังพี่กุ้งดีๆนะลูก อักเสบได้นะลูกนะ เดี๋ยวหนูจะได้ไม่ต้องตกใจ แต่การอักเสบนะคะ ของเราก็คือไม่ทิ้งรอยค่ะลูกนะ ถ้าหนูใช้ครีมตามพี่กุ้งแนะนำนะคะ พอหลังจากการพอกเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะทาครีมนะคะสำหรับผิวที่เป็นสิวนะลูก ครีมที่ใช้พี่กุ้งแนะนำอยู่2ตัวก็คือตัวอะโลเวล่านะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวกับตัวยางลบของเรานะคะ เพราะตัวยางลบจะช่วยอะไรช่วยป้องกันผิวไม่ให้เป็นแผลเป็นและรอยดำจากสิว ถ้ากลุ่มลูกค้านะคะ ที่เป็นพวกอักเสบน้ำเหลืองไม่ดี พี่กุ้งก็จะแนะนำเป็นพวกน้ำสมแต้มสิวนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะแบ่งคลิปแล้วค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่กุ้งจะจบเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาตามต่อกันตรงนี้นะลูกนะเนี่ยเดี๋ยวพี่กุ้งมากดให้ดูนะคะ ตามต่อนะลูกนะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ลืมคืออะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ตัวน้ำตบจะช่วยสมานแผลกระชับรูขุมขนลดความมันได้นะคะ แล้วก็มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ที่พี่กุ้งพูดไปเมื่อต้นนะคะ ก็คือละลายสิว จะทำให้หัวสิวหลวมและกดได้ง่ายนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือตัวทานะคะ ก็คืออะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนี้ใช้ได้นะคะ สุดท้ายเลยก็คือมาร์คสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวช่วยล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างจากครีมเก่านะคะ และลดการเกิดสิวใหม่หมั่นพอกเป็นประจำทุกวันคุณจะได้ผิวที่ดีและก็แข็งแรงนะคะ ตามต่อ EP นี้นะคะ